สวัสดีครับพบกับช่องดั้มดำคนตัวดำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอางานมา สอบกลุ่มดูนะครับ ไปดูในสโคปกันครับ เรามาทดสอบทดสอบกลุ่มนะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นเป้านะครับประมาณนี้ ลองดูสัก สักห้านัดหกนัดครับ อันนี้มีใส่ไปอยู่ประมาณแปดนัดครับ อันนี้มันจุลูกมาแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ต่ำนะครับ ทางกลุ่มไปนะครับ ลองอย่างนั้นนะครับ กีมันลงนี่นะครับ ตกมานี่เหมือนกันนะครับ สอบกลุ่มดูได้ครับ ตั้งกล้องลูกก็จะหมดแล้วครับ ผมไม่ได้ใส่ลูก ยิงไปสองนัดนะครับลูกตกอยู่ประมาณนี้ ปรับลงมา เข้าไหม การทดสอบไปก่อนนะครับ ลูกก็จะหมดแล้วครับ ต่ำอยู่นะ นี่ขึ้นสูงไหม ตรงนี้เข้านะครับ เหลืออีกสองนัดครับ อีกสองนัด นัดสุดท้ายครับ ลองดู เดี๋ยวไปดูเป้ากันนะครับ จากที่ยิงไปเมื่อกี้นะครับ ระยะ นี่ครับกล่องนี่ครับยี่สิบเมตร ไปดูนะครับ ดูกลุ่มนะครับตอนแรกที่เมื่อกี้ผมตั้งกล้องใหม่ทีนะครับ ยิงครั้งแรกมันจะตกตรงนี้ครับ นี่เข้ากัน สามนัดหลังเลยเข้าเข้าตรงกลางหมดเลยนะครับ ถ้าตั้งกล้อง ดีๆก็จะ กลุ่มสวยนะครับ นี่จุดใกล้เคียงนะครับสามนัดนะครับสุดท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งกล้องเมื่อกี้ปรับใหม่อีกทีนะครับ ถือว่ากลุ่ม การยิงนะครับสำหรับปืน ทำเองบ้านๆนะครับบ้านๆนะครับ ตรงนี้ต้องเก็บไว้นะครับเศษ เศษตะกั่วนะครับ ทำการหลอมใหม่นะ หมดยัง คาอยู่นี่เม็ดหนึ่งครับ นี่หมดแล้วมั้ง ไม่ ดูกันคุยกันอีกทีครับ หลังจากที่ทำการทดสอบไปนะครับสำหรับปืน พี ที วี นะครับเบอร์สองครับ ปั้นเองนะครับ การยิงนะครับ ลายนี้นะครับที่ทำการทดสอบนะครับยิงนะครับ การตั้งกล้องอีกทีนะครับ ตำแหน่งพวกนี้นะครับ มีการตั้งกล้องอยู่นะครับ แต่สามนัดสุดท้ายเข้าตรงนี้นะครับสามนัดรวดเลยครับ สำหรับกลุ่มถ้าตั้งกล้องดีๆก็ โอเคนะครับ นี่เข้าเหรียญบาทนะครับให้ ได้อยู่นะครับสามนัดสุดท้ายนะครับ นี่ตั้งกล้องยังไม่นิ่งนะครับ กลุ่มก็โอเคนะครับ นี่ครับ ปลายนิ้วชี้ปิดนิดนะครับ สำหรับกลุ่มสามนัดสุดท้ายนะครับที่ทำการยิงนะครับลูกก็หมดด้วยนะครับ หมดโม่เลยนะครับ การทดสอบในการยิงนะครับ การตั้งกล้องนะครับ ถือว่าผ่านอยู่นะครับ สามารถออกล่าได้แล้วครับ ลูกก็จะหมดแล้วครับ ลูกก็จะหมดแล้วครับ ต้องเอาเศษเก่ามาลองมาทำลูกดูนะครับ ลูกหมดหม้อแล้ว สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องดั้มดำคนตัวดำนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ชมก็ฝากกดติดตามเพื่อนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับสวัสดีครับ